แสดงละครที่เราได้ เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ สื่อความหมายของวันคริสต์มาส ให้เราได้เข้าใจถึง เรื่องราว สองรูปแบบด้วยกันก็คือ ความดี และความชั่ว ในค่ำคืนนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะนำความหมายของวันคริสต์มาสมีหลายท่านอาจจะไม่รู้จักผมนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับความจริง ผมเป็นศิษยาบาลของคริสตจักรอังกูลกรุงเทพ1 ใน 7คริสตจักรนะครับเรายังมีคริสตจักร ที่มาร่วมกันในค่ำคืนนี้ นะครับอีก7แห่งด้วยกันครับอยู่รอบๆพวกเรานี้นะครับ เพื่อที่จะนะครับให้เวลาผ่านไป รวดเร็วนะครับผมชื่อสุรชัยแจ่มศรีนะครับ ทุกวันพี่น้องสามารถจะฟังนะครับรายการวิทยุ ที่ผมจัดนะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า ผ่านทางรายการ FM 93.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับ คลื่นวิทยุนะครับในชุมชน และผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับทางเว็บไซต์นะครับ www.9radio.com ครับ ผมขอเวลาพี่น้องสักประมาณ 5-10 นาทีได้ไหมครับ ถ้าได้ตอบดังๆบอกว่าได้นะครับขอเวลาสัก 5-10 นาทีได้ไหมครับ เด็กๆได้ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอเวลาที่จะพูดถึงความหมายและเป็นภาระใจนะครับค่ำคืนนี้มีของขวัญมากมายนะครับ อยากจะขอบคุณจริงๆนะครับ รายชื่อทั้งหมดแต่นะครับไม่สามารถบอกได้ขอบอกขอบคุณรวมๆนะครับงั้นพี่น้องครับเราขอบคุณสำหรับพี่น้องที่มอบของขวัญนะครับถวายบริจาคของขวัญมานะครับเราพูดพร้อมกันดีไหมครับว่าขอบคุณครับ อีกครั้งดีไหมครับขอบคุณครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะ ไม่สามารถนะครับผ่าน พลาดหรือว่าผ่านไปได้ก็คือขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงนะครับ ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาบังเกิดในโลกนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คริสต์มาสเป็นวันที่เรามาเฉลิมฉลอง วันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงมาบังเกิดเพื่อช่วยโลกให้รอด นั้นพี่น้องเราจะพูดพร้อมกันดีไหมครับบอกว่าขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระเยซูคริสต์นะครับให้เราพูดพร้อมกันนะครับขอบคุณพระเจ้า ผมคิดว่าดังไม่เพียงพอนะครับนะเราอยู่กันประมาณนะครับวันนี้500กว่าคนนะครับดังนั้น เราน่าจะพูดด้วยเสียงดังมากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามีพี่น้องจากหลายๆที่นะครับขอดูมือจากพี่น้องโซน9หน่อยมาไหมครับพี่น้องโซน9ยกมือหน่อยครับพี่น้องโซน9โอ้โหนะครับ พี่น้องนะครับจากโซน 12 มีไหมครับ โอ้โหนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่น้องจากหนองจอกดีกว่านะครับพี่น้องจากคริสตจักรนะครับสัมพันธ์หนองจอกชูมือให้ผมดูหน่อยครับพี่น้องจากหนองจอกครับ โอเคครับพี่น้องจาก ลาดกระบังครับสัมพันธ์ ลาดกระบังโอ้โหนะครับมาไกลนะครับ แล้วพี่น้องที่มาจากนะครับ ในร่มเกล้าของเรานะครับไหนขอดูมือพี่น้องจากในร่มเกล้าชัดๆหน่อยนะครับโอ้โบกมือให้กันหน่อยครับนะฮะโบกมือให้กันหน่อยนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เราเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะงั้นคริสต์มาสนะครับผมอยากให้ความหมายของคริสต์มาสไว้3ประการในค่ำคืนนี้ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกาลาเทียบทที่4ข้อที่3ถึงข้อที่4ได้บอกถึงความหมายของคริสต์มาสอย่างน้อย3ประการด้วยกัน พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าฝ่ายเราก็เหมือนกัน เมื่อเป็นเด็กอยู่ เราก็เป็นทาสอยู่ใต้บังคับของภูตผีปีศาจ แห่งสากลจักรวาล ในข้อที่4สำคัญมากบอกว่าแต่เมื่อครบกำหนดแล้ว พระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา ประสูติจากสตรีเพศและทรงถือกำเนิดใต้ธรรมจักร เพื่อทรงไถ่คนนั้นที่อยู่ใต้ธรรมจักร เพื่อให้เราได้รับฐานะเป็นบุตร ผมอยากให้พี่น้องนะครับในค่ำคืนนี้ ตั้งใจนิดหนึ่งเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมีกี่คนนะครับในค่ำคืนนี้อยากได้พัดลมกลับบ้าน ขอดูมือหน่อยครับ โอ้โห แค่นี้เองนะครับมีใครครับอยากได้หม้อหุงข้าวกลับบ้าน โอ้โห อากาศหนาวๆมีใครอยากได้ผ้าห่มกลับบ้าน โอ้โห มีใครครับอยากได้หมอนข้างกลับบ้านโอ้โห มีใครครับอยากได้แฟนกลับบ้าน โอ้โหยังมีเยอะเลยนะผมไม่เห็นอาจารย์ทรงวิทย์ยกนะครับอาจารย์นั้นอาจารย์ยกก็ผิดหวังอาจารย์ทรงวิทย์ครับอยากได้แฟนกลับบ้านไหมครับ ผมอดไม่ได้ที่จะแซวอาจารย์ทรงวิทย์นะครับ มีใครอยากได้หมอนข้างกลับบ้านยกมือขึ้น โอ้โหนะครับ ถ้างั้นผมถามอีกสักคำถามหนึ่งมีใคร อยากได้พระเยซูคริสต์กลับบ้านบ้างยกมือขึ้น โอ้ ไหนโหดังๆเลยครับ โอ้ มีกี่คนครับอยากได้พระเยซูคริสต์กลับบ้าน โอ้ ทำไมเพราะพระเยซูคริสต์นั้นเป็นเจ้าของรางวัลทั้งสิ้น เมื่อเราได้พระเยซูคริสต์เราก็ได้พัดลมเราก็ได้หม้อหุงข้าวเราก็ได้หมอนข้างเราก็ได้คู่ครองเราก็ได้แฟนกลับบ้านโหนะครับ ใครมีพระเยซูแล้วยกมือขึ้น โอ้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับคริสต์มาสคือวันที่พระเจ้าได้ส่งให้พระเยซูคริสต์มาอยู่กับเราพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อครบกำหนดแล้ว เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาประสูติก็มาเกิดจากสตรีเพศ คริสต์มาสคือวันที่พระเจ้าได้กำหนด ให้พระเยซูคริสต์มา บังเกิดในโลกนี้เพื่ออยู่กับมนุษย์ พี่น้องดีใจไหมครับที่พระเยซูมาอยู่กับเรา พี่น้องเกาหลีดีใจไหมครับ เขาไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่ผมเชื่อเขาโอเคด้วยความเชื่อนะครับ พี่น้องคนไทยดีใจไหมครับที่วันนี้พระเยซูคริสต์ได้มาประสูติแล้วเมื่อ 2,000 กว่าปีวันนี้พระองค์ยังทรงพระชนอยู่เพราะว่าเมื่อพระองค์สิ้นพระชนก็ถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อความผิดบาปของเราวันที่3พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อจะอยู่กับทั้งหลายตลอดไป พี่น้องดีใจไหมครับพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อจะอยู่กับเราตลอดไป พี่น้องนะครับอีกไม่กี่วันเราอาจจะตายอีกไม่กี่เดือนเราอาจจะตายอีกไม่กี่ปีเราจะตายแต่พระเยซูคริสต์จะไม่ตายอีกพระองค์จะอยู่กับเราหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เมื่อพระองค์ได้ทรงกำหนดให้พระเยซูพระองค์ลงมานะครับให้สิ่งที่สำคัญ3ประการด้วยกัน คริสต์มาสนี้นะครับเราประชุมกันให้หัวข้อว่า รัก ไหนพูดพร้อมกันดีครับ หัวข้อของเราคืออะไรครับ พูดพร้อมกันนะครับรักสุดฤทธิ์ ผมคิดว่าอาจจะไปซ้ำกับชื่อละครบางเรื่องนะครับ แต่ผมไม่เคยดูนะ แต่ความหมายนี้นะครับ พระเจ้าได้ให้พระเยซูมาเพื่อที่จะนะครับสำแดงความรักของพระองค์พี่น้องทราบไหมครับว่า พระเจ้าทรงรักท่านมาก เพราะฉะนั้นคริสต์มาสนะครับ ความหมายแรกประการแรกคือพระเจ้าได้ทรงให้ความรักกับมนุษย์ทุกคน มีกี่คนครับอยากได้ความรักของพระเจ้าขอดูมือหน่อยครับ ยอดเยี่ยมมากครับโบกมือนะครับความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ไม่สิ้นสุดเป็นความรักที่ให้เราอยู่เสมอเป็นความรักที่นะครับมั่นคงนิรันดร์ถึงแม้เราจะเป็นคนไม่ดีถึงแม้เราจะเป็นคนบาปถึงแม้เราจะผิดพลาดแต่ความรักของพระเจ้าก็อภัยและยกโทษให้เราเสมอ เหตุผลที่พระเยซูคริสต์ต้องมาบังเกิดเหตุผลที่พระองค์ต้องมาอยู่ในโลกนี้พระคัมภีร์บอกชัดเจนในโรมบทที่3ข้อที่23บอกว่า เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป และเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เด็กๆอาจารย์ขอเวลาสัก5 นาทีได้ไหมครับเด็กๆเด็กๆได้ยินไหมครับ เด็กๆได้ยินผมไหมครับและขอเสียงเด็กๆนะครับเด็กๆได้ยินอาจารย์ไหมครับ ไหนเด็กส่งเสียงดังๆบอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส เยี่ยมมากนะครับทุกปีเราจัดที่โรงเรียนนะครับคอรอเราก็ได้ยินเสียงแบบนี้ผมมีความสุขที่ยินเสียงเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกว่าถึงแม้เราเป็นคนบาป นะครับและเสื่อมจากพระสิริแห่งพระเจ้าพระเยซูมาเพื่อช่วยคนบาปความรักสำแดงเพื่อช่วยเราให้พ้นจากความบาปผมถามพี่น้องหน่อยครับมีกี่คนครับที่รู้สึกตัวว่าในวันนี้ค่ำคืนนี้เดี๋ยวนี้ท่านรู้สึกว่าท่านเป็นคนบาปเพราะว่าท่านหันหลังให้กับพระเจ้าท่านไม่เชื่อฟังพระเจ้าท่านไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าคริสต์มาสนั้นบ่งบอกและให้ความหมายว่าพระเยซูมาเพื่อช่วยคนบาป เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจ คิดว่าพระเยซูเป็นศาสนาฝรั่งพระเยซูเป็นศาสนาของตะวันตกวันนี้พี่น้องครับผมเชื่อพระเจ้ามานะครับพระคัมภีร์เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ผมได้ตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคม 1984 นะครับนี่เป็นเล่มแรกที่ผมมีและยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ นี่เป็นของขวัญล้ำค่าที่ทำให้ผมนะครับยืนหยัดเชื่อพระเจ้ามา 30 ปีวันนี้เป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเพราะรู้ว่าเป็นคนบาปและพระเยซูมาช่วยคนบาปถ้าท่านรู้ตัวเป็นคนบาปวันนี้ท่านมาถูกที่แล้วครับ มีกี่คนครับที่คิดว่าตัวเองเป็นคนบาปขอดูมือหน่อยครับพี่น้อง เอเมนเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปถ้าท่านรู้ตัวเป็นคนบาปประการที่สองพระองค์มาสำแดงความรักประการที่สองพี่น้องครับอันนี้สำคัญมากๆก็คือว่าพระองค์มาให้อภัยความบาปของเรา นี่เป็นเวลาที่จะช่วยเราให้พ้นจากความบาป มีกี่คนครับในค่ำคืนนี้อยากจะหลุดพ้นจากความผิดความบาปบ้างนะครับขอยกมือขึ้นครับพี่น้องถ้าท่านเองอยากจะหลุดพ้นจากความผิดบาปนี่เป็นข่าวดีนี่เป็นข่าวประเสริฐนี่เป็นข่าวที่ยิ่งใหญ่นี่เป็นข่าวที่สำคัญท่านสามารถจะหลุดพ้นจากความผิดบาปได้ถ้าท่านตั้งใจฟังดีชีวิตท่านจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตท่านจะเปลี่ยนใหม่ชีวิตท่านจะมีสันติสุขชีวิตท่านจะมีความชื่นชมดีชีวิตท่านจะมีความหวัง เอเมนไหมครับพี่น้อง ท่านอยากจะมีชีวิตใหม่ไหมครับพี่น้อง อยากจะมีชีวิตที่มีสันติสุขไหมครับ อยากจะมีชีวิตที่มีความหวังไหมครับ ค่ำคืนนี้พระเยซูคริสต์มาเพื่อช่วยท่านนะครับดังนั้นผมอยากจะให้นะครับเวลานี้นะครับ เราเองได้เข้าใจความหมายของคริสต์มาสแท้จริงคือเป็นวันที่พระเจ้ากำหนดไว้สำหรับเวลาแห่งความเชื่อ เวลาแห่งความรักและเวลาแห่งความหวังใจนะครับ เพราะงั้นสุดท้ายนะครับที่อยากจะให้คริสต์มาสนี้ มีความหมายสำหรับท่านก็คือทำให้ท่านมีความหวัง พี่น้องพูดพร้อมกันดีไหมครับว่ามีความหวัง และคริสต์มาสนี้เป็นเวลาที่เรามีความรักมีความหวังใจและมีการให้อภัย เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ถ้าท่านอยากจะมีชีวิตใหม่ผมอยากจะท้าทายท่านนะครับ อย่างน้อยๆถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นคนบาปวันนี้ถ้าท่านรู้ว่าท่านเป็นคนที่ต้องการมีชีวิตนิรันดร์ตายจากโลกนี้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้เพราะพระเยซูคริสต์มานำเราไปสู่แผ่นดินสวรรค์ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องให้มีชีวิตเหมือนผมนะครับให้มีชีวิตเหมือนพี่น้องหลายคน ก่อนที่จะจบผมอยากจะถามพี่น้องนะครับมีกี่คนครับอยู่ที่นี้ที่มั่นใจว่าถ้าท่านต้องเสียชีวิตในค่ำคืนนี้ แต่เพราะว่าท่านเชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว วิญญาณจิตของท่านจะได้ไปสวรรค์นะครับผมขอดูมือพี่น้องที่มั่นใจอย่างนี้หน่อยครับมีคนครับที่มั่นใจว่าท่านจะได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์อย่างแน่นอนยกมือขึ้น โอ้ยกมือแล้วโห่ดังๆด้วยความชื่นชมยินดีหน่อย เขาไม่ได้เข้าใจว่าเรามาก่อม็อบนะครับเราโห่ด้วยความชื่นชมยินดีนะครับวันนี้ไม่เกี่ยวกับราชดำเนินนะฮะ และพี่น้องที่ไม่ได้ยกมือในค่ำคืนนี้ท่านอยากจะมีความหวังอย่างนั้นไหม ท่านอยากจะได้รับชีวิตนิรันดร์ไหม พระเยซูคริสต์มาเพื่อช่วยพระนามของพระเจ้าในยอห์นบทที่3ข้อที่16บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระองค์มาให้การอภัยให้การยกโทษให้ชีวิตนิรันดร์กับเรา ผมชอบพระธรรมโรมบทที่6ข้อ23บอกว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องอยากจะมีชีวิตนิรันดร์หลังจากความตายไหมครับ มีกี่คนอยากจะมีชีวิตนิรันดร์หลังความตายขอดูมือหน่อยครับอีกครั้งหนึ่งทีนี้ยกนะครับยกมาเรื่อยๆนะครับตรงไว้ผมหน่อยผมเห็นครับท่านอยากจะมีชีวิตนิรันดร์ตบมือนะครับตบมือดังๆหน่อยนะครับโอ้นะครับเยี่ยมมาก นี่คือคริสต์มาสไหนพูดพร้อมกันบอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส นี่เป็นความหวังนะครับเอาละครับพี่น้องให้ร่วมใจอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะครับผมจบแค่นี้นะครับอยากจะให้เราอธิษฐานสำหรับคริสต์มาสนี้มีกี่คนอยากจะรับพระพรสำหรับวันคริสต์มาส ท่านอาจจะตลอดทั้งปีมีปัญหาตลอดทั้งปีมีเรื่องวุ่นวายแต่ค่ำคืนนี้พระเยซูมาเพื่อช่วยท่านพระเยซูมาเพื่อปลดปล่อยชีวิตของท่านให้มีความสุขปลดปล่อยชีวิตของท่านให้มีอิสระมีเสรีภาพปลดปล่อยชีวิตของท่านให้มีความหวังใจแต่ท่านจากโลกนี้ไปวิญญาณจิตของท่านจะได้ไปสู่แผ่นดินสวรรค์แน่นอนเพราะพระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ววันนี้พระองค์อยู่บนแผ่นดินสวรรค์จัดเตรียมที่ไว้สำหรับเราทั้งหลายที่กำลังรอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์ ผมอยากจะให้พี่น้องนะครับได้สงบใจก้มศีรษะลงอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้ ฮาเลลูยา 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 โอ้ ผมอยากจะเชิญทั้งสี่นะครับเราจะมาร้องเพลงนี้ที่บอกว่าเปี่ยมรักจนเต็มล้นนะครับที่บอกถึงความหมายพระเยซูคริสต์นะครับได้มา เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับบอกเปี่ยมรักจนเต็มล้น พี่น้องให้เราสงบใจสักครู่หนึ่งรับบุญธรรมรับเรี่ยวแรงรับสันติสุขรับความหวังใจที่มาจากพระองค์ จนเต็มล้น คนในใจ ด้วยความห่วงใยช่วยพี่น้องร้องด้วยกันได้นะครับ ได้เสด็จมา มันคงในร่างยา ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ ของผู้ไทย ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้า เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา ร้องอีกครั้งได้ไหมครับบอกเปี่ยมรักจนเต็มล้น รักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ความรักของพระเจ้าได้ลงมา ฉันได้เสด็จมา ผมในร่างยา ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรดีไหมครับพี่น้องให้เรายืนขึ้นในกันเวลานี้ครับรับความรักของพระเจ้านะครับอยากจะชวนพี่น้องยืนขึ้นนะครับ เอาสำคัญถ้าเรานมัสการได้นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยรู้จักพระเจ้าเราอยากจะรู้จักพระเจ้า เราเปิดหัวใจของเราบอกว่าเยซูคริสต์พระองค์เป็นพระเจ้า
เปลี่ยนความเศร้า มืดมน
โอ้ถ้าเราจะยกมือของเรานมัสการพระเจ้าให้เรามีอิสระมีเสรีภาพโอ้ให้เรายกย่องสรรเสริญพระองค์ โอ้ ที่เมืองเบธเลเฮม
ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง
ฮาเลลูยา
ตะวันเริ่มทอแสง ประก แห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือความสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เราผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา ความเศร้า มืดมน ไร้แสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา นี่คือความสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้า มืดมน เพื่อให้แสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
พี่น้องครับในค่ำคืนนี้ มีกี่คนที่ยังไม่เคยรู้จักกับพระเยซูคริสต์ อยากจะมีความหวังใจ อยากจะได้รับความรัก อยากจะหลุดพ้นจากความผิดความบาป อยากจะพ้นจากภูตผีปีศาจ ที่มันคอยบังคับเราให้ทำสิ่งที่ไม่ดีติดเหล้าติดบุหรี่ติดยาเสพติดติดการพนันนะครับ ถ้าท่านอยากจะหลุดพ้นพระเยซูคริสต์ช่วยท่านได้ ผมอยากจะชวนท่านนะครับ ด้วยความตั้งใจ อยากให้ท่านนะครับที่จะมีชีวิตที่มีความหวังถ้าท่านสนใจอยากจะรู้จักพระเยซูคริสต์ถ้าท่านอยากเชื่อพระเยซูคริสต์อยากต้อนรับพระเยซูคริสต์คนที่ยังไม่เป็นคริสเตียนนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะเชื่อพระเยซูคริสต์ผมอยากจะให้ท่านนะครับยกมือขึ้นนะครับ ถ้าท่านยกมือขึ้นเหมือนผมนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับมีพี่น้องบางท่านยกมือขึ้นนะครับขอบคุณพระเจ้าไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ยกได้ถ้าท่านอยากเชื่อพระเยซูอยากต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดยกมือขึ้นนะครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่เป็นคริสเตียนไม่ต้องยกนะครับท่านรอดแล้วแต่พี่น้องที่ยังไม่เป็นคริสเตียนยกมือนะครับยกมือขึ้นขอบคุณพระเจ้านะครับ ถ้าพี่น้องที่ยกมือนะครับอธิษฐานกับผมนะครับ ผมใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานสั้นๆกับท่าน เพื่อจะช่วยให้ท่านได้มีชีวิตนิรันดร์หลุดพ้นจากความบาป เหมือนเมื่อ30 ปีผมได้อธิษฐานในเดือนธันวาเหมือนกันนะครับต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดและไม่ผิดหวัง พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วย ทำให้เราหลุดพ้นจากความบาปทำให้เรามีชีวิตนะครับมีชัยชนะ เหนือความบาปเหนือภูตผีปีศาจเมื่อก่อนกลัวผีจนวิ่งป่าราบแต่วันนี้ผีมันกลัวเรา เมื่อก่อนอยู่ภายใต้โรคภัยไข้เจ็บแต่วันนี้โรคภัยไข้เจ็บหนีไปจากเรา เพราะว่าพระเยซูคริสต์มาเพื่อช่วยเรา ให้รอดพ้น นี่เป็นข่าวดีนี่เป็นข่าวประเสริฐเป็นข่าวแห่งความหวังพี่น้องครับท่านเองก็ไม่เชื่อพระเยซูวันนี้นะครับผมเสียใจจริงแต่ท่านตัดสินใจวันนี้ผมเชื่อว่าท่านจะไม่ผิดหวังเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญที่สุดไม่มีใครให้ท่านได้มีแต่พระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวที่ให้ท่านได้เพราะงั้น ถ้าท่านเองมั่นใจวันนี้นะครับยกมือด้วยความมั่นใจว่าฉันอยากจะมีชีวิตนิรันดร์อยากจะมีชีวิต ที่ติดตามพระเจ้าเป็นคริสเตียนมีชีวิตที่มีความหวังใจหลุดพ้นจากความบาปหลุดพ้นจากภูตผีปีศาจหลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ท่านยกมืออีกครั้งหนึ่งนะครับยกมืออีกครั้งหนึ่งคนที่อยากต้อนรับพระเยซูคริสต์เอเมนเอเมนน้องดูครับโอ้ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่ยกมือนะครับให้อธิษฐานตามผมนะครับเป็นคำอธิษฐานสั้นๆที่ท่านจะหลุดพ้นจากความบาปหลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บหลุดพ้นจากภูตผีปีศาจและมีชีวิตนิรันดร์หลังจากตายวิญญาณจิตของท่านจะได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์เราพูดถึงชีวิตนิรันดร์นะครับตอนท่าน ตัดสินใจแน่นอนนะครับให้อธิษฐานตามผมสั้นๆนะครับและเดี๋ยวเรายังมีรายการต่อไปนะครับให้พูดเสียงดังนะครับ เป็นเสมือนคำอธิษฐานของท่านนะครับให้สงบใจนะครับก้มศีรษะนะครับ เวลานี้นะครับให้เราตั้งใจเป็นเวลาที่สำคัญนะครับ เป็นเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน พี่น้องครับเป็นไปได้ไหมนะครับผมเองกล้าในวันนั้นผมกล้าออกมายืนตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่อายเพราะพระเยซูคริสต์เป็นความหวังพระเยซูไม่ใช่เป็นศาสนาแต่พระองค์เป็นพระเจ้าที่มาช่วยเราพี่น้องที่ยกมือเมื่อสักครู่นี้อยากต้อนรับพระเยซูคริสต์ผมอยากจะเชิญท่านนะครับออกมาข้างหน้านี้นะครับมาสำแดงตัวด้วยความกล้าหาญด้วยความเชื่อขอบคุณพระเจ้านะครับเชิญขอบคุณพระเจ้านะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งเอเมนให้เราตบมือนะครับสนับสนุนพี่น้องของเรานะครับที่อยากจะเชื่อพระเยซูคริสต์อยากจะมีชีวิตนิรันดร์อยากเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์อาเมนฮาเลลูยามาเลยครับพี่น้องไม่ต้องอายมาเลยครับพระเยซูช่วยท่านได้ขอบคุณพระเจ้านะครับออกมาเลยครับขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าเชิญเลยครับพี่น้องอย่างที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ วันนี้เชิญเลยครับ เอเมน เชิญครับขอบคุณพระเจ้า ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวนะครับ เราอยากจะให้ท่านได้สิ่งที่ดีเหมือนท่านอยากได้ของขวัญพอบอกว่าแจกของขวัญท่านวิ่งมานะครับรับของขวัญเต็มหมดแต่นี่เรากำลังให้ชีวิตนิรันดร์นะครับวิ่งมาเลยครับพี่น้องคนที่ยังไม่เคยเชื่อพระเยซูอยากจะมีชีวิตนิรันดร์วิ่งมาเลยครับนี่เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่นะครับขอบคุณพระเจ้าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่เอาไว้กับเราเอเมนเอเมนพี่น้องหลายคนกำลังเดินทาง ท่านไม่ต้องกลัววันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ของท่านนะครับ งั้นผมขอเชิญนะครับเป็นศิษยาบาลนะครับที่จะออกมาด้วยกันนะครับ มีไหมครับพี่น้องมีไหมครับนี่เป็นเวลาที่สำคัญ และเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ผมเชื่อว่านี่เป็นของขวัญที่เจ้าของของขวัญจะได้ อยู่กับท่านกลับไปนะครับ ขอเวลากับพี่น้องเรานะครับที่เรา เอาละครับผมอยากจะใช้เวลานี้นะครับคิดว่าถ้ามีอีกนะครับพี่น้องรีบออกมานะครับแล้ววันนี้เป็นเวลาที่สำคัญ ผมอยากจะบอกนะครับว่าพระเจ้ารักท่านมาก พระองค์ลงมาบังเกิดในโลกนี้ ในวันคริสต์มาสเพื่อช่วยท่านให้หลุดพ้นจากความบาป และเตรียมชีวิตท่านเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ พี่น้องที่ออกมาอยาก ท่านอยากจะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ไหมครับ เอเมนนะครับให้อธิษฐานด้วยกันนะครับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนนะครับก็มีสารอธิษฐานด้วยกันขอให้พูดตามผมนะครับเป็นเสมือนคำอธิษฐานของพี่น้องเองนะครับพูดพร้อมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ในเวลานี้ ข้าพเจ้า ได้ยิน ได้ฟัง และรู้ว่า พระเยซูคริสต์ มาบังเกิด เพื่อช่วยคนบาป ให้รอด และข้าพเจ้า ยอมรับว่า เป็นคนบาป ขอสารภาพ ความผิด ความบาป ขอพระเจ้า ยกโทษ และอภัย ความผิดบาป ให้กับข้าพเจ้า ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้า ขอต้อนรับ พระเยซูคริสต์ เข้ามาในใจ เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ของข้าพเจ้า องค์เดียว ตลอดไป อธิษฐาน ในพระนาม พระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมนพี่น้องครับพี่น้องวันนี้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วนะครับขอแสดงความยินดีวันนี้บาปทั้งสิ้นของท่านนั้นได้รับการยกโทษจากพระเจ้าขอให้ท่านนะครับที่จะมีโอกาสนะครับได้รู้จักกับพระเจ้าพอดีเราไม่ได้เอาท่านไปไหนนะครับแต่พี่น้องอยากจะมีพระคัมภีร์มีหนังสือแนะนำท่านนะครับอาจารย์สุรเชษฐ์จะพาพี่น้องนะครับยินดีต้อนรับมีห้องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเอาไปก่อนนะครับแล้วนะครับเชิญนะครับไปร่วมนะครับเชิญตามตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวมีหนังสืออะไรนะครับแนะนำนะครับเดี๋ยวกลับมาเพราะว่าจะมีของขวัญเพื่อท่านอีกนะครับ เราจะไปเราตบมือขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับฮาเลลูยาพูดพร้อมกันฮาเลลูยา พูดกันครับบอกว่าขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอด เพราะว่าพี่น้องจะพูดไม่ดังนะครับดังยังไม่พอนะครับผมชอบมากดึกๆไม่เป็นไรนะครับถ้าเขาจะพลาดผมรับผิดชอบเองนะครับเพราะจะโดนพร้อมกันนะฮะเมื่อเราบอกว่านะครับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเราพูดพร้อมกันเลยนะครับ1 2 3พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เราพูดพร้อมกันนะครับอีกครั้งหนึ่งหันไปหาคนซ้ายคนขวาบอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส1 2 3สุขสันต์วันคริสต์มาส
ขอบคุณอาจารย์สุรชัยครับตบมือครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ เราพบกับอาจารย์สุรชัยได้ทุกเช้า
ครับผม
ที่
รายการวิทยุ
ก้าวต่อไป
ก้าวต่อไป
ขึ้น FM 93.25 93.25 ร่มเกล้าเรดิโอ
93.25 นะครับ วิทยุชุมชนร่มเกล้า
วิทยุชุมชนร่มเกล้าเรดิโอ
ครับ
จะบอกว่าพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วสัญญาณร่มเกล้าเรดิโอไม่ได้ไม่เป็นไรพี่น้องเข้า www. ร่มเกล้าเรดิโอ เราแนวทั่วโลกครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผม เรามีรายการดีๆมีคำหนุนใจมีเรื่องราวดีๆส่งให้ท่านทุกเช้านะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
นะครับ